เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ การแสดงนาฏลีลาสร้างสรรค์ สตอรี่แดนนะคะ ของชั้นประถมศึกษาตอนปลายพร้อมกันอยู่แล้ว ด้านหน้าเวทีค่ะ กองเชียร์พร้อมไหมคะ
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมไม่พร้อม
อุ้ยเดี๋ยวเสียงเบามากเลยเดี๋ยวขออนุญาตเช็คความพร้อมก่อน ด้านล่างกองเชียร์พร้อมไหมคะ โอเค น้องๆจะได้มีความฮึกเหิมไง
เอาละค่ะ
อ่า
สำหรับการประกวดนะคะ การแสดงนาฏลีลาสร้างสรรค์ สตอรี่แดนนะคะ เราจะเริ่มต้นค่ะ จากโรงเรียนแรกนะคะ โรงเรียนชาญรัตน์วิทยาค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพ้องเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นช่วยกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยและดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบเพื่อพลัดไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสร้างเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
ป่าไม้ที่เขียวขจี สร้างปัทภีชุ่มช่ำในฟ้าก็มีน้ำในดินดำข้าวปลาสมบูรณ์นกกาสัตว์ป่าพงไพรเป็นอยู่อาศัยในความสมดุล ธรรมชาติสร้างมาเกื้อหนุนเจือจานเจือจุนชีวิตผู้คน ตัดไม้รุกป่าจุดเผา บันดาลเรื่องเศร้าโลกร้อนโลกเคยร่มเย็นมาก่อนมาถูกบั่นทอนเสียจนส่งผล ดินฟ้าอากาศรวนแปร อย่ามัวเอาแต่โทษฟ้าเมืองบน ที่ชาวไร่ชาวนายากจนก็เพราะป่าถูกโค่นจนไม่เหลือความเป็นป่า มาร่วมกันสร้างสรรค์โลกใหม่ปลูกสำนึกคนไทยรักและหวงแหนป่า รวมพลังมุ่งมั่นศรัทธานำป่าคืนมาส่งต่อลูกหลานโลกนี้ไม่มีอีกแล้วอย่าโถมทำลายจนแหลกลานโลกนั้นเรียกกันว่าบ้านต้องกลับหลังหันมาช่วยกันรักป่า มาร่วมกันสร้างสรรค์โลกใหม่ปลูกสำนึกคนไทยรักและหวงแหนป่า รวมพลังมุ่งมั่นศรัทธานำป่าคืนมาส่งต่อลูกหลานโลกนี้ไม่มีอีกแล้วอย่าโถมทำลายจนแหลกลานเมื่อโลกนั้นเรียกกันว่าบ้านต้องกลับหลังหันมาช่วยกันรักป่า โลกนั้นเรียกกันว่าบ้านต้องกลับหลังหันมาช่วยกันรักป่า โลกนั้นเรียกกันว่าบ้าน จงกลับหลังหัน มาช่วยกันรักษา ป่า
ขอเสียงปรบมือ ลีลา สตอรี่แดนนะคะ
นี่แค่ชุดแรกนะเนี่ย
ใช่ นะคะมาแบบจัดเต็มมาก ๆ เลยไม่ว่าจะเป็นฉากนะคะ หรือว่าชุดรวมไปถึง prop ต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะลีลาของน้องๆเองเป็นยังไงคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญน้องลงมาด้านล่าง
เป็นยังไงคะคุณผู้ชม สวยงามมาก
สวยงามมากคือจริงๆ ตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการนะคะก็คือพิจารณาทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ร้อย คะแนนที่เราได้มีการแบ่งหมวดหมู่ไว้ว่า
ๆค่ะ
มีเอ่อเรื่องความพร้อมเพรียงเรื่องของเครื่องแต่งกายเรื่องของความสามารถต่างๆนะคะ ทีนี้เนี่ยอยู่ที่กรรมการนะคะที่จะเอ่อเป็นผู้ให้คำแนะนำแล้วก็คอมเมนต์นะคะสำหรับการแสดงในชุดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตนะคะ ให้ทางคณะกรรมการค่ะ ช่วยคอมเมนต์ให้กับน้องๆสักนิดนึงค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะครูแปมนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องแบบขอชื่นชมในเรื่องการแต่งกาย แล้วก็ฉากอุปกรณ์ที่เตรียมมาดูรู้เลยว่าตั้งใจมาก แล้วก็พร้อมที่จะมาประกวดมากนะคะ แล้วก็เออขอชื่นชมค่ะว่าการแต่งกายฉากเนี่ยมีความสอดคล้องกับเนื้อเรื่องที่นำเสนอแล้วก็ตรงกับคอนเซปต์งานนะคะ แต่ว่าอยากให้เพิ่มนิดนึงเอ่อเวลาที่เราเอ่อใช้ท่า ใช้เทคนิคท่าของบัลเล่เข้ามา หรือไม่ว่าจะเป็น jazz dance อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะต้องแบบดูเรื่องเทคนิคนิดนึง ในเรื่องการใช้เท้าไม่ว่าจะ point หรือ flex เงี้ยค่ะ คือสามารถทำให้ชัดเจนได้เลยว่าเราจะใช้เท้าในรูปแบบไหน ก็จะทำให้ท่าเราสวยสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การนำเสนอสีหน้าอารมณ์มาค่ะ เวลาที่เราฟังเพลง ฟังคำร้องอะค่ะครูแปมอยากให้เรา เข้าใจในเนื้อเรื่องก่อน ก่อนที่จะนำเสนอคนดู มันก็จะกลายเป็นการ entertain คนดูอย่างสวยงามที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ความพร้อมเพรียงอีกนิดนึง อีกนิดนึงจะสมบูรณ์แล้ว ถ้าสมมติว่าเราซ้อมให้พร้อมเพรียงมากกว่านี้ครูแปมคิดว่าการแสดงจะสมบูรณ์มากๆเลย ขอบคุณมากค่ะ
เอาละค่ะนะคะก็ได้รับคอมเมนต์จากคณะกรรมการไปแล้วนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆนะคะ รวมถึงคุณครูผู้ฝึกสอนนะคะ จะนำในส่วนของคอมเมนต์นี้นะคะ ไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนา ปีหน้าเจอกันใหม่นะคะน้องๆโอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะให้น้องๆไปพักได้เลย
เรียกว่าถือว่าเป็นโชว์แรกนะคะที่เปิดตัวอย่างอลังการเลยจริง
นะคะ โชว์แรก
ๆ นะคะ
ใช่แล้วก็เห็นตรงกันนะคะกับคณะกรรมการเลยก็คือเรื่องของเครื่องแต่งกายแล้วก็ความความตั้งใจของน้องๆใช
แล้วชอบคอนเซปต์ของเขามากเลยนะ มาแบบว่าอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ
่ นั่นน่ะสิ คือเราก็จะได้เห็นนะคะในส่วนของการแบบพัฒนานะคะในเรื่องของการแสดงในแต่ละปีเนี่ยก็คือจะมีความสามารถของน้องๆเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะคะแล้วมั่นใจเหลือเกินนะคะว่าผู้ปกครองทุกท่านนะคะคงจะภูมิใจเนาะสำหรับเยาวชนที่เป็นเรียกว่าเป็นกำลังนะคะเป็นกำลังในอนาคตนะคะที่นอกเหนือจากจะมีความสามารถในเรื่องของวิชาการแล้วเรื่องของภาษาแล้วนี่เรื่องของการแสดงออกน้องๆก็ไม่เป็นสองรองใครนะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ยังสามารถที่จะฝึกให้น้องๆคิดถึงในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะคอนเซปต์การเต้นต่างๆ หรือว่าจะเป็นคอนเซปต์การโชว์การแสดงซึ่งถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ หลายคนบอกว่าโอ้โหโตขึ้นอยากจะเป็นเหมือนคณะกรรมการของเราทั้งสามท่านนะเพราะว่าเรียกว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่กวาดเวทีจากทั่วโลกมาแล้วนะคะ
ใช่ใช่ <laughs> ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะก็ถือว่าได้ประโยชน์จริงๆนะคะจากน้องๆเยาวชนของจังหวัดนนทบุรีที่วันนี้เนี่ยนะคะมีเขาเรียกว่ามีทางลัดก็คือมีคำแนะนำที่มาให้ทุกท่านนะคะให้น้องๆคุณครูนะคะนำกลับไปแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางลัดตรงนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนจะสามารถที่จะนำนะคะนำไปเขาเรียกว่าผสมผสานแล้วก็ต่อยอดในส่วนของการแสดงในชุดต่อๆไปได้ด้วยค่ะ
ค่ะ เอาละ